อ้าวมา
ครับ
สายโหดครับผมสายโหดมื้อนี้จัดหนักเลยเนาะ
ครับจัดหนักเลยครับ
มาจากทางใดก่อน
ผมมาจากไอ้มินบุรีครับ
มีนบุรี
ครับ
บ้านเดิมอยู่ทางไหนเนาะครับผม
บ้านใช่ก่อนครับบ้านเกิดนะขอนแก่นครับผมขอนแก่น
ครับผม ขอนแก่นนี่มันต้องจัดแบบโหดๆเลยครับผม
ครับ แมน
เอามื้อนี้ครับผม
เอาแบบ
เอาแบบ
ตายเบ้าเรียงอ่ะ
ยางเดาเลยเนาะ
<laughs> โอ้ยเอาคือแต่นอ
โอเคครับผมครับครับเอาใจไปครับเชิญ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 เป็นจักบาทน้อง
เออ ครับครับ
170 บาทจ้า
170 บาทครับผม พูดครับผมให้เพิ่นเลยครับผม ยายน้องสี่คนนะว่าจัดหนักว่าท่านว่าจังใดก่อน เอาแบบโหดๆเลยว่าท่านเพิ่นว่า
ขอบคุณค่ะ
จัดหนักเลยว่าท่านเพิ่นว่า
จัดหนักบ่ ได้
โอเคนะ
จ้าโอเคจ้า
เอาละครับผมเป็นอันนี้เป็นซุปอีสานบ้านเฮาเนาะคุณแม่เนาะซุปหางงัวแบบบ้านๆเฮา
จ้า จ้า
แซ่บๆนัวๆเลย เพิ่นว่าผมยางเด้าว่าท่าน ผมตายบ่เอาเรื่อง
จ้า
จัดไป โอ้ แล้วลองละลายในปากมันมาคุณแม่
จ้า
ยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยข้นกรุบเลยครับผม ขาดก้อยซอยละเลือดนะคุณแม่เนาะ
จ้า
น้องบอกผมตายเพราะว่ากัน จัดหนักๆเลยครับผม ก้อยซอยร้อยเลือดเพิ่นว่า
จ้า กำลังซอยตับหวานอยู่
เป็นตับต่อป่ะแม่
<laughs> จ้า
แซ่บเลย
แซ่บเสด็จ
จัดเลยมา
จ้า
ผม คักๆเลยมา
จ้า ร้อยเลือดก็ต้องเพียพร้อมอันนี้ดีพอนึง
หนึ่งแบบรสชาติของบ้านเฮาเลยมันเนาะ
เกลือจ้ะ เกลือจ้ะ
ที่ขาดบ่ได้คือผงนัวครับผม
ผงนัว เพิ่นว่า คันบ่มีผงนัวเพิ่นบ่กินได้เพิ่นว่า
โอ้โห ก้อยซอยรอยเลือดมันต้อง ของแท้มันต้องรอยเลือดดีๆตัวนี้
จ้า
โอ้โหเลือดใหม่ๆสดๆครับผม
นี่ร้อยเลือดจ้า
โอเคยังคุณแม่
โอ้โหแต่บ่
เรียบร้อยแล้วบ่
ทันได้ ย่างเดาเอาย่างเดากัน
เอาย่างเดาเลย
พอละจ้ะ <laughs> เพิ่นว่าเด้
จัดไปเอาสามเกลือมา
จ้า
เรียบร้อยครับผม จัดการเลยบัด ได้ทีแล้วได้ทีแล้ว อื้อหื
ปาดร้อยเลือดอีหลีกัน อ่ะ
อเรียบร้อยแล้วมันบ่
ซอยห่างรอยเลือด
ครับผมโอ้ย
มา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 แซ่บๆป่ะเนี่ย
ไส้ขอดพิเศษจ้า
นี่จะแนวแสบๆตัวนี้ไหม
จัดไปจัดไป
สดลงไป
นี่แหละเนาะภาษาคนลือนี่เนาะว่าโอ้ย
อืม
ร้านนายฮ้อยเผือกนี่เขาว่าแสบเด้ครับ
จัดเลยครับผมจัดเลยครับผม
ครับครับ ผมก็
จัดตามใจคนกินครับผม
ครับครับครับผม
กินรสชาติได้บอกมากครับผม
เห็นเขาว่าแสบๆนี่นะผมก็อยากลองเบิ่งมันเป็นไหน
ครับผม
คือสิแสบครับแต่เนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
โอ้ยเปียก
แม่นหยังเนี่ยครับเนี่ย
สาวเสิร์ฟก็ไป
อ่า
เบิ่งเด้อ
เสิร์ฟ
อ่า
ว้ายอองลองอยู่เนี่ยเดียดได้เลยครับเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ซิมรสเป็นไหน
ครับผม
ครับ พี่น้องเนาะคือพี่ไอ้หุ่มผาหน้าสาว
อ่า
ครับเป็นยังไงครับพี่น้อง
แซ่บๆเล่นบ่
ผม ครับจัดหนักเลยมื้อเนี่ย
จัด
โอ้พี่น้องเอ้ยมันคือแซ่บเนาะ จัดของแท้ตัวเนี่ย
ของแท้นี่ผมว่า ของแท้นี่
เอ้าเจ้าของแท้มันเด้อซื้อ
เออของแท้ล่ะครับ
นี่โอ้ย
ซื้อก็ซื้อของแท้
เออซื้อของแท้
เขาเป็นของแท้เบิดเหมือน
มันแม่นของปลอมเด้นะของแท้เด้น่ะโทษนะครับเด้อ
เออ
โทษโอ้ย อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ย มากันเนี่ย แม่เอ้ย ปัดตัวมาแซ่บกันเนี่ย แซ่บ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 
ผมตายบ่เลี้ยงกันน่ะ
อืม
เออ
ผม
ผมยังเด้า
ผมยางเด้าผมยางเด้า
ตายเบาเลี้ยง
ผมยังเด้า ผมยังเด้าอีดี
แซ่บคักแต่น้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ้งรูปบ่ล่ะ เอ้า ตังรถเอาแม่นำไปห้องน่ะ
ของแท้
รูปรถไหม
ออกมาเป็นสวน ตัดเลย
พี่น้องเอ้ยมันตีมึงเด้อเป็นไหน งานในหอยเผือกเนี่ย
คุ้มเก้าคุ้มเก้า27
ครับ
คุ้มหางวะ
โอ้
แม่น้ำ
จุ๊บโอ้แซ่บเหรอ
สมัครเลย
โอ้ยข้าใจเอาอีกการกัน มันแซ่บพอข้าใจ มันข้าใจมันเอาแล้วเอาอีก แบบเป็นลัง โอ้ย แซ่บ
เออ
เอารสมันเข้าใจ
โอ้ใส่ขวด
โอ้ยแซ่บจังเนาะ เอาอีก
แก้วแก้ว
มาเลยพี่น้องเอ้ยมามามา มากินกันเท่า
จับมาได้เจ้า
ว่า
มาแล้วเจ้าอ่ะพี่กินไปพี่ มามามา
ตั้งเขามาได้เจ้า
ต้มต้ม
สดเอาสดเอา
ยันออกดังอยู่เด้อฮะ
ไว้ไปทั้งวัยรุ่นเนี่ยก่อนมีคนหน้าตาดีๆเล่นออกยูทูบก็จะได้ดังน้ำเพิ่น
โอ้ย
จังเดี๋ยวสู่ไปวะ
เดี๋ยวดังน้ำเพิ่นเดี๋ยวเขาตามหา
<laughs> เออมีการสั้นพร้อม
เดี๋ยวออกดังเนาะ
บอกให้ร้าน
จะลังนะ
อย่าออกดังเด้อ
เรามาให้เป็นสวน
แม่น
ไปแล้วเนี่ยเราอยากพามาอยากให้มากระโดด
ผมมาได้เดียวแล้วเขาตาเขาเรียกว่าแซ่บนะ
ครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
เขามาเบิ่งมันเนี่ยโอ้แม่นนี่ดีอ่ะ แซ่บครับ
ๆครับขอบคุณครับผม
ครับ
ใส่คอ
โอ้ยภาษาใจเว้ย
มึงตอนด้วยพุ่น
ภาษาใจว่ะ
แม่เขาเอ้ยมาเด้อแม่เขาเจ้า
โอ้ยภาษาใจวะ มือสั่น ต้องเขาแซ่บโอ้ยพี่น้องเอ้ย มือขวาสั่นว่ะ
มันหิวเขาไปโรคกระเพาะ
<laughs> ว่าไปซักกะทิวเราหิวเขาหลาย
หิวเขาไร
มาเบิ่งเด้อ ครับ
กินแบบมันโหดเลย กว่าไทยเอาไว้รุ่นเขาเจ้าเนี่ย วัยรุ่นวัยรุ่น
ว่ามีรสชาติ เนี่ยบอกขวดนี่ยังขอเฮิร์นนะ
ใส่คอร์ดใส่คอร์ด
ครับผมครับผม
อู้ใส่คอร์ด
ครับผม ไปครับ ไม่น่าจะแจกน้องเลย มันคือแซ่บ สองใหม่สองมือ
กินปานว่ายำเขาไว้เจ้านี่ก็เลย
น้ำเจ็บด้วย
<laughs> ไหลลงปันนี่ยังเว้ย
เรียนหลุดวันงูเหลือม
<laughs> กลืนเอาวะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนเล่นเลย
เออเตะเขาโกอย่างเดียว
ไอ้โอ้
ตอนที่มึงเอาข่อยไปงานเนี่ยข่อยท่านได้ไป
เออ ว่า
เห็นเขาซาเขาเลือว่านั่งเพียเห็นว่าเขาแซ่บ
อ๋อขอบคุณหลายๆครับผม
ลาบก้อยก็แซ่บ
สายโหดสายโหด
สายโหดครับผม
แล้วมีหยังกับขอดเนี่ย นะแซ่บ
อู้ใส่คอร์ด
สายโหดจังซี่คิดว่าจะสร้างเขาหรอวะ
อืม
สร้างเขาต้องม้วนดอกม้วนดอกเอง
เห็นปะ
เออ
อ
พักืมั่งวันเบิดนะ
ม อืม โอ้ยเขาบริการดีตัว เขาบริการลูกค้าดีนะให้ เอา ตัวไข่ของเขา
เอาจัดจัด
เอ้า โอ้ เดือดเดือดนั่นยังเดือดไหม
สดเลือดความ
อืมอืม
คักแล้วเจ้านะ
อืมมากันยังไง ข้าวกระแทบสดๆไม่ไหม้จากไรเว้ย
ต้องกินต้องขี้มูกไหล
อืม
ตับหวาน
มันแสบคักกว่า คัก
โอ้
ของแท้ดีขมบำลำขมหวาน
เหงื่อแตกพัก
เนื้อให้แตกกับปากครับ
โอ้ยแซ่บอยู่บ้างไม่อยู่ด้วย
มากแล้วครับผม
มาอุดหนุนนี่เลยเจ้าเนี่ย
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ว่างๆก็แวะมามีเวลาก็มาครับผมพาครอบครัวมาครับผมโทรมาล่วงหน้าแห่งดีครับผม
ครับ ได้ครับผมได้
ครับ0632372050ครับโทรมาล่วงหน้า
โอเค โอเค
ที่สำรองที่นั่งให้ไว้เพราะว่าบางที่มันก็เต็มครับผมก็รับบ่ได้
ครับผม อืม
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดอยู่นะ
อ้าว
ก็บ่อยากให
ครับ
้แน่นกันปานใดครับผมกินอยู่แบบสบายๆระวังเทั้งคนกินเทั้งคนขายแล้วครับผมปลอดภัยจากโรคครับผม
แม่ ถูกต้อง ตอนนี้ผมติดปล่อยอยู่ปล่อยเนี่ยเดี๋ยวผมออกไปผมกับปิดแล้ว
แม่นแม่นแม่นโอ้ยกินข้าวเขาต้องเปิดปากได้หาว่าอะไรไผว่าอ่อนพอพิจมูกกินข้าวเดี๋ยวนี้ เออ
เอาจากคือบอกคือแดด
แม่น
สายโหดสายโหดมาเด้อสายโหด
เออสายโหดวันเฮามันต้องกินแบบนี้เด้
สายโหด สายโหด
คุณเนี่ยผมเห็นงานอยู่คุณเนี่ยพวกคนไทยเขาถึงว่า
ครับผมขอบคุณหลายๆ
ผมจะไปคุณเนี่ยต่อเนี่ย
ขอบคุณหลายๆที่แวะมาครับผม
แม่มากผมดูกว่าทั้งมินบุรี
นี่แหละครับรูปแบบของอีสานมันเฮาก็สิเป็นแบบนี้
แมนครับผม
กินแซ่บๆนัวๆเว้านัวหัวม่วนตามภาษาอีสานมันเฮาแหละครับผม
แมน แมน
ครับผม
กินแบบแซ่บมันก็โอเคนะว่า
ทางอื่นเพิ่นอาจสิบ่คุ้นเคยในรูปแบบการ
แมน
นี่กันครับผมการคุยกันในระหว่างกินข้าวครับผม
ขออภัยที่ว่าคนบ่กินดิบเด้อครับเด้อ
ครับผมครับ
ขอตัวได้หลาย
ครับอีกอย่างหนึ่งการกินการอยู่อีสานเฮาสิเว้ากันจังซี่ล่ะครับผม
งานเว้ย
บางคนว่าคือ
ผมไม่กินไปน้ำคุยกันมันกับแบบอีสานบ้านเฮาเด้เนี่ยอืม
ครับ ครับ เดี๋ยวบ่ได้ว่าคือกล้าทายเพิ่นอ๋ออันนี้ขออนุญาตกันเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
<laughs> ครับผม
เพิ่นอยากลง YouTube ครับผม
แมน
อยากลงในช่องนายฮ้อยเผือกไว้เป็นที่ระลึก
ครับผม
เพื่อเฒ่าแก่มาหรือไม่เพื่อ ไผไปจากไสแล้วก็สิได้เบิ่งกันย้อนหลังเนาะ
ก็สิได้ว่าเอ้ยจักครั้งหนึ่งเฮาได้ลง YouTube แม่นบ่ล่ะ
ครั้งหนึ่งเฮาได้มาร้านนายฮ้อยเผือกครับผม
ครับผม
ต่างกันต่างคนก็ต่าง อยากมาเบิ่งกันครับผมอยากเห็นกันครับผมเอาไว้ให้ลูกให้เมียเบิ่งอยู่ทางบ้านครับผม
ครับ แม่น
ครับ
ไอ้พี่น้องมาไปเบิ่งนะ
ครับผม
เพื่อนฝูงว่าไปว่า
ครับผม
โอ้ย
ทำยังไง เคยไหมเคยไหม
โหเคยไหมนะอืม
เคยไหมสั่นหัวดู
อืม
สั่นหัวเว้ย
อันนี้บ่เคยไหมเด้อเนี่ย
ยุบ
โอ้ย มันมาขนาดไปเอาก่อน
เอ้ายับไปอีกบ่ซะ
บ่ผมเอาทีละมันบ่เต็มนะมันบ่เต็มซ้อน
นี่
อืม
โอ้
ตัว
โอ้ยกินแบบนี้กินเป็นตะเลี่ยงไว้เจ้าเนี่ย
อืม
กินเป็นตะแซ่บตะนัวครับ
แซ่บ โอ้ยแซ่บ ข่อยมาหาเจ้าเนี่ยโอ้ยมื้อหลังข่อยมาอีกอยู่
ครับครับครับมาแล้วครับผม
มา
เรื่องความแซ่บความนัวคันบ่ตีว่าเป็นอาหารพื้นๆครับ
ครับ
เชิญแวะครับผม
ครับผม
เฮาเน้นย้ำที่รสชาติ original คือรสชาติแบบบ้านเฮาของแท้ครับผมครับผม
แม่น ต้องครับผม แซ่บ
ขมแท้คือ ขมดีครับผม
เขา วางยังวะเขาวางยังก่อนเหรอตายเบาเรื่องคือเขาวางนะ
ขมตายบ่เอาเรื่องหรือไม่ก็ขมยางเด้าครับผม
เจ้าก็บอกคือแต่พอเอา
ครับผม โอ้ยกินแล้ว
ไม่บอกคือเว้ย
ไปแล้วขึ้นฮอดเมียขมยางเด้าทันทีเลย
ป้าข่อยจะออกไปข่อยจะมานางเน่าสิเด้อ
แม่นจังไงมันขมเด้ กินแล้วมีพลังเนาะ
เจ้าก็บอกคือได้เหรอพอเอาเนี่ยนะ
เขาเปรียบเปรยว่าคนอีสานเรากินแล้วคือกินแล้วมีพลังสู่ชีวิตต่อไปอะนะครับผม
แมนครับแมน กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินคือเขาวานละ
ครับ ครับ
ต้องสู้
โอ้
เขาพ่อว่าเขาพ่อว่า
แซ่บแซ่บด้วยโอ้พออยู่ครับผมพออยู่ครับผม
โอ้เต็มอยู่ครับเต็มอยู่ เอามาอีกอะไรจ้ะ
พออยู่ครับผม
เดี๋ยว พ่อว่า
อ๋อยิ้มผมยิ้มแล้ว
เดี๋ยวยายน้องเพิ่นบ่ได้มาร่วมโต๊ะนำเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวให้ลูกค้าอยู่
ครับครับ เราไหวลูกค้าอยู่ธรรมดา
ครับผม
เม่นครับ
FC ของจริงตัวแท้นี่ครับเนี่ย
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ยเบิ่งของเจ้าซุมื้อ
ได้ต้อนรับ FC ก็ถือว่าโชคดีครับผมครับผม
ครับ
มันม่วนนำกันเลยครับผม
เราอยู่ไกลเราอยู่บ้านนาดูนเนี่ย นาดูนนาเสียบ
โอ
ครับอยู่ห้น้าโดนสารคามมาละใกล้ๆพระธาตุนาโดนแล้วครับผม อยู่ทางอีสานบ้านเฮาพุ่นล่ะ
บ่แม่นข่อยเบิ่ง YouTube เจ้าเห็นเจ้าซุมื้อนะ
ครับผม
เห็นเขาซาเขาเลือดแล้วข่อยก็เห็นเขาหมู่เขาว่าโอ้หลานเขาแสบเด้พะนะ
ฟาดเหงื่อแตก
มาไปลองมือกันหน้ามื้อนี้เนาะ
ครับผม
ก็แม่นก็คือเพิ่นว่าอีหลี
คนนี่เคยมาแล้ว
แมนแมนครับผมแมน
เจ้านี่เพิ่งมาครั้งแรกบ่
ถูกต้องครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ก็เลยว่า ไปลองกันนะ
ครับผม
โอ้ผมอำลำมา
ครับผม
รสชาติเนี่ยมันต้องเมืองจับ
โอ้
แ
โง่น้ำกับขมบำลำดีดี
บบบ้านเฮา
อีสานมันห้องยาก
เออ
มันขึ้นหัวเราบ่ได้เนี่ย
โอ้ย
บานบังไฟสู้แล้วสู้วัดได้หรอ
เออ เออ
เงินเลยไป
โอ้ โทษนะครับเนี่ย โทษนะครับโทษโอ้ย เอามันดีละ คักบ่พี่น้องเอ้ยมันเนี่ย กินจนเดี๋ยวตะดูกข้าเนี่ยคักบ่มันเนี่ยคักบ่คักเนี่ย
เออ จัดเนี่ยอย่าอยู่จัดไปแดง
โอ้
กินให้ยิ้มนะครับแล้วกินให้ยิ้ม
ครับผมครับผม
เข่าบ่พ่อบอกครับผม
สุดยอด เนื้อสัตว์บึ้มบึ้ม
โอ้คักคุณแม่เว้ย
ย่อยปอกปอกวันอาบน้ำวัน
แซ่บนะ แซ่บครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผม
เซียนซก เซียนกินขมมาจากขอนแก่นครับผม
ครับผม
ไปทำงานสมุทรปราการสมุทรสาครบุละ
คุณเอาท่านไทยนรสิงห์ครับมือเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วยังไงกินอิ่มแล้วไป
ครับผมครับ ขอบคุณหลายๆ ที่แวะมานะครับเนาะ
ผมมาอุดหนุนตัวมาเนี่ย
ครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมครับผม
บอยอยู่ดีมีเงี้ยตัว บอกไปซะหรอ
ผมยางเดาเป็นยังไงผมยางเดา
ครับ เออ
จักว่าไหวเลยล่ะ
เออ
ปล่อยสิเบิ้ลงับงับงับนั่นไปเรือมาเนี่ย
ครับผมเอาละครับผม
โอ้แสบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแสบครับแสบเนี่ย
ครับ ครับสำห รับคลิปนี้พ่อทำนี่นะครับเนาะให้เพิ่น
โอ้เดี๋ยวเอาจ้าเนี่ย
นะครับ ฮะโอ้ยยังอีกด้วย
เออ
ตัก
โอ้โห
เออ
ว่าของแท้
ผมบ่ได้มาโปรโมทเด้บ่ได้นั่นบ่ได้ว่า
ครับผม ครับ
บ่ได้ว่าสั่งภาพเด้มันแสบอีหลีพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
เออ
แสบฟังแสบเนี่ย
เอาเอาอีกคำด้วยเอา
โอ้ย
เอาอีกคำ เออคำยังไง
เอาซุมข่อยมักเลียดปะไอ้บ่เด้อโทษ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 
เลียดมันเลียดมันแสบเลย
โทษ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 
เออโอเค โอ้ของแท้ของแท้
โอ้โหครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีคร
ครับผมครับสวัสดีครับ
ับ